ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์นะคะ ตอนนี้เรามีโอกาสได้มาอยู่ที่บริเวณผาแหงนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะผู้ที่ดูแลแล้วก็ทำให้เกิดผาแหงนได้คือท่านคมคิดเราจะมา สัมภาษณ์นะคะ แล้วก็ชวนพูดคุยนะคะ กับท่านสมณะที่ทำตรงส่วนนี้นะคะ ว่าวันนี้เปิดใช้ผาแหงนวันแรกหลังจากที่ไม่ได้ใช้มาสามปีเป็นยังไงบ้างกับวันนี้นะคะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ก็วันนี้ก็ได้ทดลองน้ำตกผาแหงน เพิ่งจะติดตั้งระบบท่อระบบปั๊มระบบไฟเพิ่งเสร็จ
ค่ะ
ก็เลยทดลองว่าทรงน้ำตกที่ออกแบบใหม่จะเป็นแบบไหน ตอนนี้ก็ ก็รู้แล้วว่าจะต้องปรับปรุงแก้ไขยังไง เพราะว่ามันต้องทดลองก่อน
อืม
นี่คือการทดลอง
ค่ะ
อ่า ถ้าเสร็จสมบูรณ์มันก็ จะ ต้องต้องรอดูต่อไป
อ่า
นะตอนนี้ก็รู้รู้ข้อบกพร่องแล้ว
ค่ะ ค่ะ ก็คือตรงส่วนของผาแหงนนี้โดยความตั้งใจจะเปิดน้ำทั้งหมดสองส่วนด้วยกันเลยเหรอคะท่าน ที่ที่ผาแหงนด้านหลังเรานะคะ
อ๋อ ตรงนั้นเขาเรียกน้ำโตน
อ่าค่ะ
ผาแหงนด้านด้านข้างเขาเรียกน้ำโตน
ข้างๆอ่า
อ่า น้ำโตนก็คือจะเปิด ใช้บริการก็ประมาณพรุ่งนี้ตอนบ่าย
พรุ่งนี้บ่าย
ใช่
ค่ะ
แล้วก็ ที่องค์พระก็คุณหม่องคุณเปียก็ก็ทำอีกก็ อันนี้ก็บริการทุกวันกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะถ้าอย่างนั้นตรงส่วนของผาแหงนที่เราดูตรงนี้ที่ท่านบอกว่าปรับนี้ก็คือพอทดสอบแล้วน่าจะมีการปรับแก้อีกเล็กน้อยก็จะใช้งานได้ทันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช้งานได้ทันแต่ว่าจะให้เสร็จสมบูรณ์จริงๆมันก็ต้องรออีกเพราะว่ายังเหลือไอ้ปั๊มอีกตัวหนึ่งที่จะ มีน้ำตกที่พระหลวงปู่วิชิตอวิชานะที่รูปหลวงปู่ยืนอยู่
อ๋อ ค่ะค่ะ
ตอนนั้นก็ไอ้ตรงนั้นก็จะมีน้ำตกอีกตัวหนึ่งแต่ยังตอนนี้ยังไม่ได้เอาปั๊มมาใส่
อ๋อเดี๋ยวแค่เอาปั๊มมา
ต้องรอก่อนติดตั้งท่อติดตั้งปั๊ม
ค่ะ
อ่า
ค่ะก็กราบขอบพระคุณท่านคมคิดมากๆเลยนะคะก็ทำให้เห็นนะคะว่าในส่วนของท่านสมณะเองนะคะก็มีส่วนเป็นอย่างมากเลยนะคะในการที่จะทำน้ำตกแห่งนี้ให้ออกมาสวยสดงดงามแล้วก็นำศิลปะมาช่วยทำให้ทั้งปลอดภัยด้วยแล้วก็สวยงามนะคะเหมาะสมแล้วก็วันนี้นะคะหลังจากที่ไม่ได้เปิดผาแหงนมาเกือบสามปีนะคะได้เห็นแล้วว่าสวยงามขนาดไหนนะคะแต่นี่ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะคะท่านก็บอกว่าจะมีการปรับแก้บ้างอีกเล็กน้อยนะคะช่วงนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตนะคะให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็ได้สดชื่นไปกันน้ำตกนะคะโซนใหม่ที่ได้เปิดให้บริการในรอบนี้นะคะสำหรับช่วงนี้ลาไปก่อนแล้วก็ต้องกราบ ขอบพระคุณนะคะท่านคมคิดนะคะที่มาให้ข้อมูลกับพวกเราแล้วก็ลุ้นกันนะคะว่า สิบสามถึงสิบห้า เมษายนนี้ได้ใช้น้ำตกผาแหงนอย่างแน่นอนแต่ว่าจะอาจจะสมบูรณ์บ้างหรือไม่สมบูรณ์บ้างในบางส่วนก็จะปรับแก้ต่อไปนะคะสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ